อ๋อ
แน่นอนอยู่แล้วครับว่าความคิดพวกผมยังไงมันมันก็ต้องคิดไปในเวนั้นอยู่แล้วเพราะว่าคำขอโทษอะไรก็ไม่มี
พี่เบิร์ด หนูจะเอาคันนั้น
อื
ก็คือขี่ชนแล้วก็ไปเลยอะ
ม อืม พอดีซัมอะไปคุยกับน้องมาใช่ไหมมันถ้าเป็น feel ที่ที่ซัมถามน้องอะคือเหมือนแบบภาพมันไม่ได้ตรงอะแบบว่าเหมือนน้องเล่าให้ฟังนะว่าแบบมันเป็นตรงทางทางโค้งพอดีใช่ไหมแล้วแบบน้องอะขับ ขับเหมือนแบบขับตรงมาแล้วก็เห็นมอไซค์เขาอะขับสวนเลนมาใช่ไหมเสร็จปุ๊บน้องอะก็จะจอดเหมือนแบบจะจอดให้เขาไปก่อนส่วนเขาอะก็จะจอดให้เราไปก่อนแล้วมันก็เหมือนแบบใจตรงกันว่าแบบ อ่ะกันละแล้วพอมันไม่มีใครขยับมันก็เลยขับใช่ปะแล้วแบบพอมันขับไปอ่ะเหมือนแบบมันไปสะกิดโดนอย่างเงี้ยภาพที่น้องบอกว่าแบบก็คือเหมือนแบบมันไปสะกิด
มันไม่สะกิดนะมันมันคือมันพุ่งเลยเว้ย อืม
อืมจำอ่ะไอเมดเมดเมดได้ขับแบบว่าแบบชนเขาเต็มลำเลยเหรอหรือหรือยังไงบอกกับพี่ตรง
ค่ะ เออ แบบว่าที่ที่ที่เมดเห็นนะคะแบบว่าเขาอะมาชนกลางกลางรถเมดอะค่ะคือเขาอะหักหักเข้ามาเพื่อที่จะเลี้ยวอะค่ะ
อืม อืมอืม
ใช่แล้วมันเป็นจังหวะที่เมดอาจจะไปทางตรงพอดี
อืม
ใช่แต่ว่า เขาอะชนชนกลางลำรถเมดค่ะ
อืมอืม
แล้วแล้วเมดก็ขอโทษเขาไปแล้วด้วยค่ะ ใช่
หนูและและหนู
ไม่ได้ยินครับน้องผมไม่ได้ยิน
ใช่ค่ะ
และและและหนูปรับ shouting หรือว่า whisper หรืออะไรตอนนั้นจำได้ไหม
อืมไม่ วงวงปกติค่ะใช่
ผมว่าอย่างน้อยน่าจอดขอโทษหน่อยก็ดีนะครับ
วง normal เหรอ
ขอขอโทษค่ะ
อันนี้คือขับขับไปเลยอ่ะ
เมดเมดได้หันหันไปดูไหมอะว่าแบบได้ชนหรือเปล่าหรือว่าแบบ
เหมือนมันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
เออภาพภาพที่เมดเห็นนะคือคือเขาอะไม่ได้ล้มค่ะแต่ว่าเมดอะขอโทษใช่
ขับเลยไปเลย อื
ก็ขอโทษไปเลย
ซัมเมอร์เบอร์อะไรครับ
เพราะว่าเพราะ
ม
เดี๋ยวให้น้องส่งรูปให้ดู
ว่ามันมันมันไม่มันมันไม่ได้แรงค่ะ
ได้ครับสามเว้ย
ไอ้เหี้ยภาพมันไม่ตรง
หกห้าศูนย์ห้าครับสายฟ้า
ไอมิโอส่งส่งให้เขาดูดิ
เมดเมดเห็นรูปมั่งยังได้ส่งให้เมดเมดได้
เห็นเห็นเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
ส่งแล้วส่งแล้วส่งส่งให้ดูละ
โอเคเดี๋ยวซัมรอดูรูป
อืมลองดูครับว่าตั้งใจไม่ตั้งใจอะลองดู
เขาไม่ตั้งใจชนอะไรกันขนาดเขาไม่เห็นเป็นปัญหาเลย
อืม ก็คือน้องแต่ว่าอ่าแล้วนึงนะ แล้วน้องได้เบรกไหมอะหนูขับมาเร็วไหมอะเมดจากในรูปอะ
ไม่เร็วค่ะพี่ซัมไม่เร็วเลย
ไอมิโอมึงเล่าให้เขาฟังดินะ มิโออยู่ปะ
เล่าเล่าเลยก็ได้ครับว่าภาพเหตุการณ์เป็นยังไง
ก็คือผมอยู่ตรงข้างธนาคารเนี่ยเขาก็ขับมาเลยนะแล้วก็พอชนเสร็จก็ขับไปเลยอ่ะไม่มีขอโทษไม่มีอะไรเลย
อืม
อืมนั่นนะครับ
อืม น้องบอกว่าน้องขอโทษแล้วแต่น้องน่าจะไม่ได้ปรับวงไมค์อะค่ะแบบ ซัมขอโทษแทนได้ไหมอะมันน่าจะคืออะถ้าเอาตรงๆเลยนะครับแบบแก๊งซัมคงไม่กล้าขับใช่คือคุณใส่สูทอยู่ด้วยอะใช่ไหมแบบถ้าถ้าถ้าเป็นเรื่องปกติแล้วถ้าถ้าเราไปขับโดนชนแก๊งที่ใหญ่กว่ายังไงก็ต้องขอโทษอยู่แล้วอะในความคิดซัมอะมันมันแบบ
ไม่จมไม่จมไม่จม
ไม่มีใครที่แบบกล้ากล้าชนแล้วก็แบบขับเลยไปเลยอะในความคิดซัมนะ
อะไรวะน่ะ
เพราะว่ายังไงเราก็ต้องกลัวมีปัญหากันอยู่แล้วซัมไม่ได้อยากมีปัญหากับใครอ่ะซัมบอกกับน้องไว้ตลอดแต่ว่าซัมว่าเรื่องเนี้ยมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับวงไม้มากกว่าว่าน้องอ่ะไม่ได้กด shouting ที่แบบขอโทษแต่ถ้าซัมเข้าใจนะว่าแบบถ้าถ้าซัมขับรถอยู่แล้วมันมีคนมาชนแบบในรูปเลยอ่ะเหมือนแบบ มันก็หงุดหงิดอ่ะ มันมันมันก็ชนจริงๆอ่ะจากในรูปอ่ะ
คือตามภาพอะถ้าถ้าจะบอกว่าเฉี่ยวมาผมว่าไม่น่าเฉี่ยวนะ เพราะว่าถ้า ถ้าดูในรูปอะครับน้องผมมันพยายามเบี่ยงซ้ายออกอันนี้ก็คือเข้าขวามาชนกลางลำเลย ลองดูดิถ้าคุณบอกว่าคุณวิ่งตามถนนนะรถคุณจะกินเลนเข้าไปเข้าไปลงฟุตบาทปะ
อืม แต่ว่า อันนี้อันนี้ซัมพูดได้ใช่ไหม <laughs> สายฟ้า
ครับ
แต่น้องมันขับมาถูกเลนไงมันอาจจะไม่ได้คิดว่าแบบจะมีรถขับตัดหน้าด้วยหรือเปล่าอันนี้ซัมไม่รู้เพราะว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านี้อ่ะ
ถ้าถ้าจริงแล้วถ้าถ้าผิดเลนผิดลงผิดเลนอะไรก็ได้แล้วนะ
เราเราไม่รู้อยู่แล้วว่าแบบด้วยด้วยความที่เป็นมอไซค์อ่ะสายฟ้าเข้าใจป่ะถ้าเราขับรถอ่ะเราบางทีเหมือนเราอาจจะเบี่ยงให้เขาแต่แบบเขาก็คิดว่าแบบจะเบี่ยงให้คือมอไซค์อ่ะมันโอกาสถ้าไม่ตรงกับรถยนต์นะมันแบบมันสูงมากเลยอ่ะ
ถ้าเอาตามเลนก็จบอะนะ กูไม่รู้ว่ะแล้วแต่ ออกตัวให้
ไอเมลมึงขับมาเร็วไหม
ผมผมจอดอยู่ข้างธนาคารตอนแรก
อืม
อันนี้
จอด
แค่ไหลๆมาเอง
จอดเหรอคะ
ใช่อันนี้ผมกำลังขับออกพอดีอ่ะแล้วเหมือนเขาขับมาชนเลย
อืม แล้ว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 รถน้องซัมได้ได้หยุดไหมไหมคะหรือว่าแบบ
ไม่หยุดครับถ้าหยุด
มาแบบ เบิกคือมาจากเนินเลยเหรอ
ถ้าหยุดขอโทษอ่ะผมจริงผมว่าผมก็ไม่ติดอะไรหรอกนะแต่แบบขับไปเลยไงอืม
อือฮึ อืม น่าและและอิมอิมเมจคือหนูขอโทษแล้วแต่เขาไม่ได้ยินใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่ค่ะพี่
หนูหนูขอโทษเขาใหม่อีกรอบได้ไหมตรงนี้เลย
เออเมดเมดขอโทษค่ะ
ไม่ต้องขอโทษแล้วครับ ห้าล้าน
โอ้
ฮะ
คือมองว่าผมโบขนาดนั้นเลยดิ
เดี๋ยวครับสายฟ้าซัมไม่ได้มองโบนะ
มันส่งไปคลิปไม่ได้เว้ยมันส่งไปคลิปไม่ได้
คือถ้าซัมมองโบอะซัมซัมไม่มาคุยตรงนี้หรอกเพราะว่า
ใช่ครับถ้าผมไม่เรียกมาก็คงไม่ได้มาคุยหรอก
ซัมไม่อยู่ครับ เพราะว่าถ้าซัมมองโบอ่ะอันเนี้ยคือซัมเพิ่งแบบ เพิ่งไปเปลี่ยนขามาเลยถ้าซัมมองโบซัมจะไม่เข้ามาคุยกับสายฟ้าเลยด้วยซ้ำอ่ะ อันนี้คือแบบซัมยังทำธุระไม่เสร็จเลยพอแบบรู้ว่ามีปัญหาก็คือรีบเข้ามาคุยเลยเพราะว่า รู้ว่ามันไม่อยากมีแผลไม่อยากมีอะไร
โหห้าล้านเลยเหรอวะ
คือถ้าโดยปกติอะแก๊งผมมาชนใครหรือแก๊งอื่นมาชนพวกผมอะผมว่ามันมันมันก็ต้องถอยมาดูหน่อยครับอันนี้คือขับไปเลยไง
ถ้า
ประเด็นอะ
เออพี่พี่ฟ้าคะคือเออภาพภาพของเมดอะคือพี่เขาไม่ได้ไม่ได้ล้มอะค่ะก็เลย
เออ
แต่ว่าเมด
แต่รถมันก็ไม่ได้มาแรงนะภาพจะไม่ล้มได้ไงครับไม่ถ้าถ้าคุณบอกว่าไม่ล้มแล้วแล้วแล้วคุณจะขอโทษทำไมผมพูดถูกปะ
เมดเมดเมดขอโทษไปแล้ว ด้วยอะค่ะพี่ คะไม่คือเมดแบบว่าเวลาเฉี่ยวใครนิดนึงเมดก็ขอโทษแล้วค่ะพี่ ใช่ แบบถึงแม้เขาจะไม่ได้ล้มแบบถึงแม้แบบแบบขอโทษตลอดเลยค่ะ
ผมว่าโดยปกติของคนอะถ้าคุณขับสะกิดนิดหน่อยอะแล้วยิ่งเป็นมอไซค์ด้วยผมว่าถ้าเป็นผมอะผมผมเฉี่ยวนิดหน่อยเขาไม่ได้ล้มหรืออะไรอะผมก็ไม่ได้หยุดขอโทษนะ
ไม่แต่ว่าปกติอะแบบ ซัมอะก็คุยกับน้องนะว่าแบบว่าถ้าไปชนใครอะก็ให้ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยบอกตลอดต่อให้เป็นประชาชนหรือเป็นใครแค่แบบถ้ามันเฉี่ยวอะก็ก็ขอโทษเพราะว่าซัมเฉี่ยวใครซัมก็ขอโทษตลอดเลยนะไม่รู้ว่ามันชนหรือไม่ชนอะแต่ถ้าภาพเราชนเราก็ขอโทษอย่างเงี้ย คือซัมคิดว่าเหตุการณ์อย่างเงี้ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกเพราะว่าถ้าถ้าเอาตรงๆแล้วอ่ะ แบบสายฟ้าก็รู้ว่า ซัมแก๊งซัมกับแก๊งสายฟ้ามันมันมันแบบอยู่คนละชั้นกันอยู่แล้วอะ ถ้าถ้าสมมุติว่าเอาเป็นมุมซัมซัมขับรถชนสายฟ้าหรือขับชนแก๊งใหญ่ๆ มันเป็นแบบปกติแล้วที่มันจะต้องขอโทษอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราถ้าเราไม่ขอโทษอ่ะมัน
โอ้
มันก็รู้อยู่แก่ใจแล้วอะว่าว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นนะถูกไหม แล้วเราก็ไม่ไม่ได้มีบาดแผลหรือว่าไม่ได้มีอะไรที่จะทำแบบ
อืม
มันไม่มีเหตุผลที่ซัมจะต้องไปชนแล้วแบบว่าแล้วแบบไม่ขอโทษอ่ะ อืม แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งใช่มันเป็นมันเป็นการแบบขับสวนเลนด้วยถ้าถ้าสมมุติว่า
เข้าใจครับเข้าใจ
ในจากในภาพถ้าสมมุติว่าน้องขับสวนเลนด้วยขับชนด้วยแล้วไม่ขอโทษด้วยอันเนี้ยซัมแบบยอมรับผิดเต็มเต็มเลยแต่แบบอันเนี้ยน้องอ่ะก็ขับถูกเลนแต่ว่าอาจจะผิดตรงที่ว่า ซัมไม่รู้ว่าภาพตรงไม่ตรงนะแต่แต่ว่า
ไอมีโอมึงบอกเขาไปใหม่ดิว่ามึงมึงตอนแรกมึงจอดอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆผมจอดอยู่นะ
เราแต่ว่าอันนี้มัน มันสิบสองกิโลอ่ะอันนี้คือมันมันมันเร็วแค่ไหนอะคะอันนี้ซัมไม่รู้อ่ะ
อืม
สองกิโลคือโดนชนหรือเปล่า
สิบสิบสิบสองอ่ะ สิบแปดเนี่ยสิบแปดตอนภาพภาพตอนแรกก่อนที่มันเป็น feel เหมือนแบบจากถ้าเอาจากในภาพนะเหมือนมันกำลังขับอะถูกปะมันคือถ้าจอดมันจะเป็นตัวเลขศูนย์ใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือกำลังขับมันคือเลขสิบแปดอะ
สิบแปด
มันอาจมันอ่าถ้าถ้าจากในรูปซัมรู้สึกว่ามันเป็น feel เหมือนแบบชะลอ
อืม
หรือจะหรือจะอะไรสักอย่างไปทางเสาไฟอะไรอย่างเงี้ย ถูกปะใช่ไหมซัมเห็นถูกไหมอะ
ถ้าจริงๆอ่ะถ้าบอกว่ามาถูกเลนอ่ะอันนี้ผมเข้าใจนะไอ้ที่บอกว่ามาถูกเลนอ่ะ
อืม
แต่คือถ้าไม่ได้ตั้งใจชนอ่ะจะแล้วจะเลี้ยวเข้ามาตรงฟุตบาทเพื่อ ผมพูดถูกไหม
ก็จากจากจากที่ซัมถามน้องอ่ะน้องบอกว่าก็คือน้องอ่ะจะหยุดให้เขาไปแล้วเขาอ่ะก็หยุด แล้วพอเสร็จปุ๊บพอจะออกตัวก็ดันออกตัวพร้อมกันซัมก็เลยคิดว่าตอนที่หยุดให้เขาอ่ะก็คือเหมือนจะเบี่ยงให้เขาไปเขาก็จะเบี่ยงให้เราไปแล้วพอแบบมันใจตรงกันแล้วมันก็เลยแบบ ขับไปชนกันอ่ะเข้าใจไหม
เหมือนที่เขาพูดไหมมิโอ
คือที่ติดคือไม่ไม่ขอโทษแล้วขับไปเลยนั่นแหละครับ
โอ้ยเหี้ยวนไร้สัตว์
อืมคือ
คือมันไม่ไม่ได้มีแบบว่าชะลอแบบมาขอโทษหรือคืออันเนี้ยคือชนเสร็จก็คือไปเลยไงคือไปเลยอ่ะเก็ตไหม
อืมอืม
มันขับผิดเลนหรือเปล่าไง
ถ้าเป็นมุมมองแก๊งผมผมก็ต้องมองอยู่แล้วครับ
ซัมขอโทษแทนด้วยนะคะที่แบบทำให้มองแบบนั้นนะคือแบบ
เออ
ซัมถามน้องแล้วน้องอะบอกว่าขอโทษแต่น้องอาจจะผิดตรงที่น้องอะไม่ได้ปรับวงไมค์เพราะว่า normal อะ
อืม
แค่เรายืนคุยข้างรถอะบางทีมันก็แบบเบาแล้วอะแต่อันนี้คือแบบพอชนแล้วแบบมันก็อาจจะมีตัวกระเด็นหรืออะไรก็ตามแล้วมันไม่ได้กด shouting อะมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบฝั่งคุณนะไม่ไม่ได้ยินว่าขอโทษอะแบบ ซัมขอโทษจริงๆครับซัมขอโทษจริงๆซัมไม่ได้อยาก
น้องมันน้องมันอ่างง
ขอโทษค่ะ
ให้มันเกิดเรื่องนี้ด้วย
เออ
อาจจะแบบผิดที่น้องเนี่ยแหละน้องไม่ได้แบบเปิด shouting อะไรอย่างเงี้ย น้องอาจจะคิดว่าได้ยินอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่ว่าอาจจะว่าถ้าเป็นซัมอะถ้าถ้าชนซัมขอโทษ ซัมก็ไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่าแต่ว่า normal อาจจะได้ยินมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเปิด whisper ใช่ปะถ้าแบบซัมพูดขอโทษปือปะซัมรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาไม่ได้ยินอะซัมก็จะแบบถอยหลังกลับมาแล้วก็เออเปิด shouting ขอโทษอีกรอบหนึ่ง แล้วซัมขอโทษนะคะซัม เอาเอาค่ารักษาได้ไหมแบบค่ารักษาไปหาหมอหรือว่าค่าพารถอะไรเงี้ยเพราะว่า
ไอ้จริงๆคือ
ตอนนี้แก๊งซัมก็ยังไม่พร้อม
ถ้าจะให้อ่ะผมว่ามันมันก็ต้องคุยจบกันตั้งแต่ตรงนั้นแล้วคงไม่ปล่อยมาถึงสี่ห้าวันหรอก
อืม แล้วอันนี้คือสายฟ้าเพิ่งเรียกใช่ไหมคะแล้วแล้วแล้วอีเมจ
ใช่ครับเพิ่งเรียกเลย
ไม่คือในความคิดซัมนะ
ค่ะ
มันโยนมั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 นโยนคลิปไม่ได้
มันอาจจะก็คือเมจอาจจะยังไม่รู้ตัวไงว่าแบบได้ไปชนอะไรเงี้ย ก็อาจจะเพิ่งมารู้หรือเปล่าหนูหนูรู้ตัวไหมว่าหนูชนเขาหรือยังไงอ่ะ
ค่ะ คือภาพของเมดคือเขาเลี้ยวเข้ามาชนกลางรถเมดอะค่ะแล้วเมดก็เขาเลยขอโทษเขาไปไม่คิดว่าเขาจะล้มหรือแบบอะไร
อืม
แต่ว่าขอโทษ
ไอมีโอเหมือนที่เขาพูดไหม
ใช่
มึงขี่เข้าไปชนเขาหรือเขาขี่มาชนมึง
ผมมาจอดอยู่ข้างธนาคารตั้งนานแล้วนะครับ
มันเออ
คือถ้ามันเราก็ยังงงอยู่ดิถ้าบอกว่าจอดอ่ะมันมันมีตัวเลขสิบแปดอ่ะอันนี้คือแบบว่า
อืมสามจี้ไป
ยังไงอ่ะ
ตัวเรามันจอดอยู่หรือมันไม่จอดเลยตัวเลขสิบ
ความเร็วที่ขึ้น
สิบแปดมัน
แปดอะ
มาสิบสองคืออะไร
ก็ไม่ไม่น่าไวนะครับ
กูโด
เอาตัวลงมึงจอดหรือมึงขับอ่ะ
อืม คือคือคือมันอ่ะอ่ะ
มัน
อ่ะจอดจอดหรือขับอ่ะ
เมดพูดก่อน
เหมือนเหมือนเหมือนที่เมดอธิบายให้พี่ซอมฟังไปอะค่ะคือเหมือนตอนนั้นน่ะเมดไปเก็บของแล้วเมดกำลังจะไป เบลล่างแล้วเสร็จแล้วเมดเห็นมอเตอร์ไซค์เขากำลังขับเข้ามาเหมือนเขาจะเลี้ยวเมดก็เลยจอดให้เขาไปก่อนแล้วเขาคะ
ไม่แป๊บหนึ่งครับคือตอนเนี้ย มันวนไปวนมาหลายรอบแล้วครับตอนแรกอะที่มาคุยอะคุณบอกว่าภาพของคุณอะไม่ชน แล้วแล้วคือเนี่ยถามไปถามมาคุณบอกชนสรุปยังไงครับ คือถ้าพวกผมไม่มีหลักฐานก็ก็คือก็คือพูดอะไรไม่ได้เลยเหรอหรือว่าไง
อีเมจก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ่ะ
คือตอนแรกคุณบอกไม่ชน
ไม่คมไง
สรุปเมดเมดชนไหม
คะ
อันนี้เข้าใจเขา
อืมอืม
ได้ชนไหม
ไม่ไม่ได้ชนค่ะ
มันมัน ไม่ได้ชนใช่ไหมภาพหนูไม่ได้ชน
แต่เมื่อกี้คุณบอกชนนะอันเนี้ยวนมาสามรอบแล้ว
เมดบอกว่าเขา
มันชนมันเกี่ยวมันเฉียว
ใช่ใช่
ไม่ได้
ใช้ใช้
ค่ะเขา
ชนแล้ว
คำ
หักเข้ามา
คุณบอกคุณพูดขอโทษทำไมครับ
เพราะเพราะว่าเมดขอโทษอยู่ตลอดค่ะเวลาใครชนหรือ
มัน
อืม
เมดชนเขาหรือเขาชนเมดเมดขอโทษตลอดค่ะ ใช่
มันเป็น feel แบบนี้มากกว่าค่ะแบบว่าถ้าถ้ามันเฉียวนิดนิดอ่ะซัมก็ขอโทษนะซัมไม่รู้หรอกว่าแบบชนหรือเปล่าหรือไม่ชนแต่ว่าพูดขอโทษไว้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีภาพมันไม่ตรงเราเห็นเฉียวแต่ฝั่งตรงข้ามเห็นชนอย่างเงี้ย ก็ก็มันต้องควรขอโทษไว้ก่อน
ขอขอโทษจริงๆค่ะพี่ฟ้าขอโทษค่ะ
กันไว้ดีกว่าแก้อะ
เอ่อเอางี้ดีกว่าครับเราจะคุยกันให้จบตรงนี้หรือว่าจะไปคุยกันที่สภาครับ
อืม
สภาก็ได้นะสภา
ลองลองลองถามสภาได้ไหมครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างอ่ะ
เออ เออ
อันนี้คือฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเออถ้าถ้าคือคือ
ก็คือ
สภาดิเปลี่ยนเลนก็จบแล้วปะ
สภาเกิดยังไง
ก็คือผม เอาง่ายๆเลยครับคือผมมาคุยกันละ ผมมาต้องการห้าล้านแก๊งผมอะ แต่ถ้าคุยไม่จบตรงเนี้ยก็เดี๋ยวไปคุยสภาครับ
อะไร เดี๋ยวไว้
สภาไป
อื
สภาไปสภาไปเมื่อ
ม
ผมมองว่าทุกแก๊งอะไม่ว่าจะเป็นชายหญิงอะมันมันเท่าเทียมกันหมดแล้วครับ
ใช่ครับซัมเข้าใจ งั้นเอาอย่างนี้ได้ไหมคะให้ให้แบบว่าเราลองพูดของเราเราแบบเราพูดในส่วนของเราสายฟ้าก็พูดในส่วนของสายฟ้าแล้วก็ให้สภาตัดสินว่ามัน
เออ เออ
เรื่องมันเป็นควรเป็นยังไงไหม เพราะว่าในตอนเนี้ยสมัยคิดคิดไว้ว่าเหมือนแบบฟ้าสายฟ้ามองฝั่งของสายฟ้าแล้วซัมก็มองฝั่งของซัมตอนเนี้ยภาพมันไม่ตรงกันว่าแบบ
ไอ้ซาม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 มันคม
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่อย่างเงี้ย
ไอ้ซามไอ้ซามมันคม
ก็ให้ให้คนกลางช่วยช่วยช่วยแบบตัดสินใจไหม
เออ
ก็ตามนั้นเลยก็ได้ครับก็ไปคุยสภาก็ได้ครับ
อ่า
โอเคครับได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวซัมไปเลยครับ
อ่าอ่า อ่า
นะคะ
อ่า
ไปน้องๆไปสภา
ไปจองที่ดิพี่คง
มารถอะไร
แล้วดูสภาจะตัดสินไงอ่ะ
ได้เกินห้า
กูไปกับใครวะ
เฮ้ยกลัว
ไอ้มึงไปไหนวะ
อยู่ไหน
นี่ครับนี่ครับพี่
ลงด้วยครับ น้องมาด้วย
เขาบอกว่าได้ล่าคนอ่ะฟ้าบอกเมื่อกี้
ฮะ
ฟ้าบอกจะได้ล่าคนเรามาคันไหนนี่พี่
ได้ล่าคน
ไม่ อันนี้อันนี้รถพี่
อ๋อเรามาคันนี้
ได้ล่าคนเหรอ
ใช่
ล่า
เกลมานี่ก็ได้
ล่าคนคืออะไรวะ
ฟ้าบอกน่าจะได้ล่าคนเขาหมายถึงว่าแบบเออเขาอาจจะตีอะไรประมาณ
ไม่เขาจะให้ตีเหรอไปผิดไปผิดเลนแล้วก็ ไปผิดเลนแล้วก็แบบ
ฝั่งฮิโรชิขับขับผิดเลนเองแล้วก็มา
หนึ่งหนึ่งคือผิดเลนสองคือมันบอกว่าจอดอยู่เฉยๆแต่ตัวเลขมันสิบแปดถูกป่ะสิบแปดนี่คือไม่หยุดนะรถไม่จอดนะ
แบบไม่หยุดไม่หยุด
อ่า
รถไหลอ่ะ
เออ แล้วอีเมจก็ขอโทษเป็นเรื่องปกติแล้วไม่ว่าจะชนไม่ชน อันนี้กูไม่ได้เข้าข้างนะกูเอาเป็นกลางที่สุดแล้ว
อ่าถูกพี่
อืม